เราจะมาทำการกำหนดค่าลดหย่อนการคำนวณภาษีของบุคคลธรรมดานะคะ ใช้งบประมาณปี 2558 นะคะ ค่ะ เข้าที่เงินเดือนนะคะ กดตรงที่บวกด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็เข้าที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มันจะขึ้นรายการกำหนดรายการค่าลดหย่อนสำหรับคำนวณภงดนะคะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนอัตราคือ 40% สูงสุดไม่เกิน 60,000 บาท หากลดหย่อนผู้มีเงินได้คือ 30,000 บาท ค่าลดหย่อนของคู่สมรสก็ 30,000 บาทนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ